ไม่ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรบ้างทวนให้ผมฟังหน่อย
ก็
ผมจะได้วางตัวถูก
อย่างแรกเข้าไปพี่เราจะเข้าไปแล้วก็เราจะเคลียร์กิ่งเคลียร์กิ่งเสร็จปุ๊บเราจะตัดเลยตัดแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเคาะตรงนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวเอารังผึ้งออกมานี่นะแผนเรา
ครับผม ครับ
แล้ววิ่งตอนไหนครับ
อ่า
เดี๋ยวถ้ามีคนโอ๊ยอันนี้พี่ไปเลย
นั่นแหละ ถ้าโดนก็ให้ให้ให้โดนกันทุกคนนะพี่
โดนกันให้ทั่วหน้าจะได้บอกว่ามาถึง
อุ้ยหัวน้ำใหญ่เลยอะ ใหญ่เลยหัวน้ำใหญ่มาก
ควันอีกหน่อยไหมควันอีกหน่อยไหม ใหญ่นะใหญ่นะใหญ่นะ
ชัดเลยชัดเลย
เห็นเลยอ่ะเห็นเลยอ่ะตากล้องเห็นไหมถ้าตากล้องไม่ไม่ไม่เห็นนี่สลับที่กับผม เดี๋ยวผมยืนข้างหลังให้
ผมพาไปดูเนี่ยเนี่ยคือออกละคือเห็นตั้งหลังละตอนนี้ นี่โอ้เบิ่มเริ่มเลยครับ
ระดับความเจ็บเป็นยังไง
เอ่อเจ็บกว่ามดพี่ประมาณมดประมาณมดตัวดำๆอ่ะ
เจ็บเท่ากับตอนเขาทิ้งไปไหม
เขาทิ้งไปนี่น่าน่าจะเจ็บนานกว่านะครับพี่
เฮือกเลยอ่ะเมื่อกี้ ไม่เจ็บหรอกพี่ จริงๆ
หมายถึงมิ้มต่อยไม่เจ็บ
เขาทิ้งกันไม่เจ็บหรอก ไม่เจ็บก็ไม่เจ็บก็บ้านะพี่ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นจากทางช่องครับไปเลยครับไปดูเลยจ้ะไปเลยจ้ะ
เด้
ไป